ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและซีเรียพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง หลังจากกองทัพอากาศซีเรียโจมตีทำลายเขื่อนหลัก สิบสาม แห่งของอิสราเอล ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญในการรองรับระบบน้ำของประเทศ เหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ ซัดเข้าหลายเมือง และฐานทัพทหาร รายงานเบื้องต้นจากแหล่งข่าวทหารและสื่อระดับนานาชาติระบุว่า มีทหารอิสราเอลประมาณ แปดพัน นายสูญหาย โดยหลายรายคาดว่าถูกน้ำพัดพาไป การโจมตีครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในความเสียหายที่รุนแรงที่สุด ต่อโครงสร้างพื้นฐานและศักยภาพทางทหารของอิสราเอลในรอบหลายทศวรรษ การโจมตีในช่วงเช้ามืดดังกล่าว มุ่งเป้าไปที่เขื่อนในพื้นที่ตอนเหนือ และตอนกลางของอิสราเอล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำหลักทั้งสำหรับภาคพลเรือน และกองทัพ การโจมตีเขื่อนคือสัญญาณที่ชัดเจนจากซีเรียว่า พวกเขาไม่ได้โจมตีแค่ทหาร แต่ยังโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกของประเทศนี้ด้วย นักวิเคราะห์ทหารคนหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีรา หากอิสราเอลสูญเสียการควบคุมแหล่งน้ำ ระบบการป้องกันประเทศ และการดำรงชีวิตของประชาชนจะถูกกระทบทั้งหมด น้ำที่ไหลทะลักจากเขื่อนทำลายบ้านเรือน สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ และฐานทัพทหารในพื้นที่ตอนเหนือ คลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย เผยให้เห็นรถหุ้มเกราะ อาวุธยุทโธปกรณ์ และค่ายทหารจมอยู่ใต้น้ำ หนึ่งในผู้ใช้งานแพลตฟอร์ม X ประชดเหตุการณ์นี้ว่า ทหารอิสราเอลต้องเรียนว่ายน้ำแบบบังคับ โดยไม่มีครูฝึก ข้อความนี้ก่อให้เกิดขึ้นความคิดเห็นร้อนแรงจากผู้ใช้รายอื่น กองทัพอิสราเอลยอมรับว่าได้รับความเสียหายหนัก แต่ยังไม่ประกาศตัวเลขผู้เสียชีวิตหรือสูญหายอย่างเป็นทางการ โฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวในแถลงการณ์ว่า นี่คือหายนะจากฝีมือมนุษย์ และเราจะตอบโต้ในแบบที่พวกเขาไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าคำพูดดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อสงบความตื่นตระหนกของประชาชน มากกว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่แท้จริง ผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ลุกลามไปเกินเขตฐานทัพทหาร ไปยังระบบไฟฟ้า โครงข่ายคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ นักวิเคราะห์บางรายมองว่านี่คือการผสมผสานระหว่างสงคราม และภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยซีเรียใช้ภูมิศาสตร์และโครงสร้างของศัตรูเป็นอาวุธ เปรียบเสมือนปิดทุกทางหนี และเปิดเขื่อนน้ำพร้อมกัน การโจมตีเขื่อนทั้ง สิบสาม แห่ง ไม่ใช่เหตุการณ์สุ่ม แต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่วางมาอย่างดี นักวิเคราะห์เชื่อว่าดามัสกัสจงใจใช้น้ำเป็นอาวุธ โดยอาศัยความเปราะบางทางภูมิศาสตร์ของอิสราเอล ที่ต้องพึ่งพาเขื่อนและระบบการจัดการน้ำเทียม ซีเรียรู้ว่าการโจมตีเขื่อนเท่ากับโจมตีแหล่งน้ำพลเรือน และเส้นทางโลจิสติกของทหารไปพร้อมกัน ศาสตราจารย์มาเฮอันคาติบ ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์ตะวันออกกลาง กล่าวว่า ซีเรียไม่ได้พึ่งเพียงการโจมตีทางบก หรือขีปนาวุธธรรมดา แต่ยังเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูให้เป็นจุดอ่อนที่สามารถสร้างความเสียหายแบบลูกโซ่ได้ จากมุมมองทางยุทธศาสตร์ การทำลายเขื่อนทำให้อิสราเอลลำบากในการบริหารโลจิสติก เมื่อแหล่งน้ำกลายเป็นศัตรู ทุกแผนการป้องกันต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ไม่ใช่แค่การเสียโครงสร้าง แต่คือการก่อความโกลาหล นักวิเคราะห์ทหารในอังการาระบุ การโจมตีนี้ยังถูกมองว่าเป็นข้อความทางการเมืองด้วย ซีเรียต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถโจมตีอิสราเอลในจุดที่ไม่คาดคิด จากเดิมที่สงครามอยู่บนบกหรือในอากาศ ตอนนี้ถูกยกระดับสู่สงครามเชิงนิเวศ รายงานข่าวกรองบางฉบับเผยว่าซีเรียเฝ้าสังเกตโครงสร้างเขื่อนของอิสราเอลมาหลายปี เพื่อรอโอกาสโจมตีพร้อมกัน และสร้างผลกระทบทำลายล้างสูงสุด นี่เหมือนระเบิดเวลาที่พวกเขาเก็บไว้ เพื่อใช้ในเวลาที่เหมาะสม เจ้าหน้าที่ความมั่นคงรายหนึ่งกล่าว มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียรายหนึ่งกล่าวว่า ปกติสงครามคือการยิงกัน แต่ครั้งนี้ซีเรียเหมือนจะพูดว่าอยากรบเหรอ ถ้างั้นขอเปิดน้ำก่อนแล้วกัน ข้อความประชดดังกล่าวสะท้อนว่า ภาพที่ปรากฏดูเหมือนภาพยนตร์ภัยพิบัติมากกว่าสงคราม รัฐบาลอิสราเอลรีบจัดประชุมฉุกเฉินหลังการโจมตีเขื่อนนำไปสู่น้ำท่วมรุนแรง ฐานทัพเสียหายจำนวนมาก และทหารหลายพันนายสูญหาย นายกรัฐมนตรีอิสราเอลแถลงว่า เหตุการณ์นี้เป็นหายนะจากฝีมือมนุษย์ ที่เทียบเท่ากับการก่อการร้ายขนาดใหญ่ และให้คำมั่นว่าจะแก้แค้นพันเท่า แต่อยู่เบื้องหลังคำพูดแข็งกร้าวนั้น มีแหล่งข่าวในรัฐบาลยอมรับว่า ระดับความตื่นตระหนกในคณะรัฐมนตรีพุ่งสูงขึ้น นี่ไม่ใช่ขีปนาวุธที่ไอออนโดมจะรับมือได้ แต่มันทำลายรากฐานโครงสร้างของประเทศ เจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งกล่าวโดยไม่เปิดเผยชื่อ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามต่อความพร้อมของรัฐบาล ในการรับมือสงครามนอกแบบ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าความไม่พอใจของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะหลังจากมีคลิปฐานทัพทหารจมน้ำและยุทโธปกรณ์ถูกพัดพาไป ถ้าฐานทัพยังไม่ปลอดภัย แล้วบ้านของเราจะปลอดภัยได้อย่างไร ชาวเมืองไฮฟาคนหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น กระทรวงกลาโหมอิสราเอลยืนยันว่า ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นทหารประจำการที่อยู่ที่ฐานทัพตอนเหนือ เราสูญเสียการติดต่อกับเจ้าหน้าที่หลายพันนาย ตอนนี้ภารกิจช่วยเหลือยังคงดำเนินอยู่ โฆษกกองทัพกล่าวในแถลงการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด นักวิจารณ์บางรายเยาะเย้ยว่ารัฐบาลอิสราเอลตอบสนองต่อเหตุนี้ช้าเกินไป พวกเขาโต้กลับจรวดได้ทันที แต่ทำไมน้ำท่วมกลับทำให้พวกเขาอึ้ง ขณะที่รัฐบาลเร่งส่งทีมอพยพเข้าไปในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ระดมทรัพยากรฉุกเฉิน และร้องขอความช่วยเหลือจากน่านประเทศ คำขอเหล่านี้ก็ถูกวิจารณ์ว่าประเทศที่อ้างว่ามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค กลับต้องขอความช่วยเหลือแค่เพื่อระบายน้ำ รายงานข่าวกรองยังระบุว่า อิสราเอลกำลังวางแผนตอบโต้ที่จะไม่จำกัดเฉพาะเป้าหมายทางทหารของซีเรียเท่านั้น แต่รวมถึงสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐด้วย อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางรายมองว่าคำขู่ตอบโต้นั้นเป็นเพียงสำนวน เพื่อรักษาหน้ารัฐบาลในยามวิกฤต ดรโยเซฟบารักผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเทลอาวีฟกล่าวว่า อิสราเอลอยู่ในโหมดป้องกันเต็มตัวและยังอยู่ในอาการช็อก พวกเขาต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากประชาชนก่อนจะเริ่มสงครามรอบใหม่ แต่ละวันอิสราเอลเคยโชว์แสนยานุภาพในฉากหน้า แต่ตอนนี้กลับต้องใช้ถังน้ำตักน้ำออกจากฐานทัพเสียเอง ข้อความเสียดสีในโลกออนไลน์บ่งชี้ถึงการเสื่อมถอยของภาพลักษณ์ทางการทหาร เลขาธิการสหประชาชาติออกแถลงการแสดงความวิตกต่อสถานการณ์ พร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการกระทำที่ทำให้วิกฤตมนุษยธรรมเลวร้ายลง แต่หลายฝ่ายเห็นว่าคำแถลงนั้นเป็นเพียงถ้อยแถลงมาตรฐานที่ขาดการลงมือแก้ปัญหาจริง ขณะที่ชาติอาหรับจำนวนมากแสดงการสนับสนุนทางจริยธรรมต่อซีเรีย อิสราเอลกดขี่และลุกลานมานาน ตอนนี้พวกเขาแค่ได้รับผลการกระทำของตัวเองเท่านั้น แถลงการจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสันนิบาตอาหรับระบุ ความยินดีต่อซีเรียแพร่กระจายในโซเชียลมีเดียโลกอาหรับ โดยหลายคนมองว่านี่คือชัยชนะที่ไม่มีใครคาดคิดของซีเรีย ต่อกองทัพที่เคยถูกมองว่าไม่มีใครโค่นได้ สหรัฐและพันธมิตรยุโรปตกอยู่ในภาวะลำบากใจ พวกเขาต้องแสดงออกถึงการสนับสนุนอิสราเอล แต่ก็ไม่ต้องการเข้าไปพัวพันลึกเกินไป พวกเขาด่าซีเรียว่าโหดร้ายผิดกฎหมาย แต่ก็พูดแบบกลางๆ ไม่กล้าไปไกลกว่านั้น เพราะรู้ว่าอิสราเอลอยู่ในสภาพย่ำแย่ นักวิเคราะห์ระบุว่าการโจมตีนี้เปิดศักราชใหม่แห่งสงครามตะวันออกกลาง นี่ไม่ใช่แค่สงครามภาคพื้นหรืออากาศ แต่คือสงครามทรัพยากร ดรไลลานาเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์กล่าวว่า ซีเรียรู้ว่าน้ำคือจุดอ่อนของอิสราเอล และพวกเขาใช้มันอย่างชาญฉลาด บางสื่อเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Game Changer เพราะเป็นครั้งแรกที่ซีเรียสามารถปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างต่ออิสราเอลได้ แม้หลายฝ่ายประณามการโจมตีว่าเป็นการก่อให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือน แต่อีกหลายกลุ่มในโลกอาหรับกลับมองว่าเป็นกรรมทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่สะท้อนถึงผลตอบแทนจากการลุกลานที่อิสราเอลทำมาโดยตลอด การทำลายเขื่อนทั้ง สิบสาม แห่ง ไม่ใช่เพียงแค่สร้างความเสียหายทันที แต่ยังจุดชนวนวิกฤตซ้อน ซึ่งจะส่งผลต่ออิสราเอลในระยะยาว การสูญเสียทหารกว่า แปดพัน นาย และความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความพร้อมรบของอิสราเอลในหลายแนวทาง นักวิเคราะห์บางรายระบุว่า นี่คือบาดแผลทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุด ต่อกองทัพอิสราเอลนับแต่สงครามยิ่งใหญ่ครั้งก่อน เพราะคราวนี้ทหารไม่ได้ตายเพราะการรบ แต่ถูกน้ำพัดไป รัฐบาลกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากฝ่ายคัดค้าน และประชาชนที่เรียกร้องให้สอบสวนว่าทำไมเขื่อนสำคัญทั้งหมดถึงถูกทำลายในชั่วข้ามคืน หากพวกเขาเคลมว่ามีระบบความปลอดภัยล้ำสมัย แล้วเขื่อนถึงพังได้พร้อมกันหมดได้อย่างไร เศรษฐกิจอิสราเอลก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูเขื่อน การสูญเสียกำลังพล และความเสียหายต่ออาวุธยุทโธปกรณ์ทำให้ประเทศต้องเบนงบประมาณจากการรุกเพื่อมาตักโคลนแทน สำหรับซีเรียนี่คือชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ที่พลิกโฉมสมรภูมิ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าอิสราเอลก็ไม่ใช่ฝ่ายที่อยู่ยงคงกระพันอย่างที่เคยถูกมอง และอาจใช้ชัยชนะครั้งนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเวทีการทูตกับประเทศอาหรับอื่นๆ แต่อีกมุมหนึ่งนักวิเคราะห์เตือนว่าความสำเร็จครั้งนี้อาจนำไปสู่การตอบโต้รุนแรงจากอิสราเอล ซึ่งแม้บอบช้ำ แต่อาจวางแผนกลับมาเมื่อฟื้นตัว ความคิดเห็นประชดในโลกออนไลน์ทิ้งท้ายว่า ปกติอิสราเอลเตรียมพร้อมเสมอสำหรับสงคราม แต่คราวนี้พวกเขาดูเหมือนอยู่ยุ่งกับการตักน้ำเสียมากกว่าเตรียมยิงตอบโต้